วันนี้เกนชินไดอารี่จะพาเพื่อนๆนั้นไปพบกับเรื่องราวของการฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์มครับเพื่อที่น้องอายากะของเรานั้นจะได้มีของอัพกันสักทีรวมไปถึง cutscene สุดอลังการของการคืนชีพเจ็ด chamber ในการทำการบางอย่างบอกเลยนะครับว่ารอบนี้นะมันทำให้เราได้เห็นพลังสุดเทพของเจ๊เฉินเหออีกด้วยที่เรียกได้ว่าส่งพลังและวุ่นวายกันสุดๆกันเลยทีเดียวว่าแต่เรื่องราวทั้งหมดนั้นจะเป็นมายังไงก็ไปดูกันเลยครับกับเกนชินไดอารี่ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมากันครับโยสวัสดีครับผมเพชรนะซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ไดอารี่เกนชินครับบันทึกเรื่องราวของ Genshin Impact Farming ไอเดียของผมว่าใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นเกิดอะไรขึ้นกับไอเดียของเราบ้างถ้าเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ Let's start it เปิดประเดิมนะครับมาด้วยการรับพรแห่งดวงจันทร์ตามเคยก่อนที่เรานั้นจะขอไปเล่นตาม step นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ condensed resin สักเม็ดหนึ่งให้เรซินมันได้เดินครับและแอบแวะดูอาเจร้านขายของนิดนึงนะครับว่าเอ๊ะมันเหลืออะไรให้เราซื้อบ้างเอาเป็นว่าแต้มนั้นมันยังไม่ถึงครับเหลือดาบให้เราซื้ออีกอันนึงแน่ก่อนที่เรานั้นจะได้แวะไปดู quest ส่งสำรวจครับรับของนิดหน่อยให้เรียบร้อยนะครับแต่รับไม่ครบนะไม่รู้ว่าเบอร์อะไรเหมือนกันใส่ดอกแดนดีไลออนหน้าเมืองกันสักนิดหน่อยครับใช้ ulti ของดิลุกนะครับใส่นกหน้าน้องแทมมี่กันสักเล็กน้อยแห่
จะเก็บนกไม่เกรงใจผมเลยนะ
ทิมมี่ได้กล่าวไว้ครับหรือว่าจริงๆแล้วทิมมี่เป็น last boss เอาเป็นว่าพี่แกน่าจะคับแค้นใจไม่น้อยเลยล่ะครับเพราะน้องทิมมี่ของเรานั้นรักนกพอสมควรล่ะครับก่อนที่เรานั้นจะขอว้าไปทำ quest รายวันต่อกันอีกสักหน่อยก็จะเป็นการจัดการมอนนะครับแถวบริเวณทะเลสาบใหญ่นั่นแหละก่อนที่เรานั้นจะซนครับเอาอายากะเอามาเล่นมุดน้ำไปมุดน้ำมาเพื่อไปเกาะกลางน้ำครับเอาดีๆนะตัวของอายากะเนี่ยสะดวกสบายเป็นอย่างมากเพราะว่าน้องเนี่ยมุดมุดโผล่โผล่เป็นน้ำแข็งไงครับมันก็เลยมีจังหวะให้พักหายใจบ้าง
แม้สรุปเอาหนูมาเครื่องใช้งานการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ
ไม่น่าใช่นะน้องสาวเอาเป็นว่ามันเดินสะดวกลุกนั่งสบายเอาละกันครับอย่าไปคิดมากนะอายากะซึ่งพอไปถึงเกาะกลางน้ำเนี่ยก็ตี Abyss เล็กน้อยครับแวะขึ้นไปเพื่อที่จะเก็บลูกบูชาลมต่ออีกสักนิดนึงนะเอาจริงๆเนี่ยพวกลูกบูชาลมเนี่ยเราก็ยังได้มาไม่ครบนะครับสำหรับมอนสเตอร์ไม่รู้ว่าขาดที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวท้ายๆเกมเนี่ยเราคงจะต้องไปนั่งไล่หากันแหละครับแต่ก็คือเปรี้ยวไงจะว่ายเข้าฝั่งไงแต่ไม่รอดครับพาน้องอายากะจมน้ำตายไปเลยสิครับเอาเราคืนชีพขึ้นมาก็แวะตีแร่กันสักเล็กน้อยครับก่อนที่เรานั้นจะไปทำ quest รายวันต่อกันอีกสักนิดนึงซึ่งมันนั้นก็อยู่ใกล้กับ ley line กันพอสมควรเลยล่ะครับก็เหมากันเลยสิครับตีทั้ง ley line แล้วก็ตีทั้ง quest รายวันครับเพราะว่าพักนี้เนี่ยมันนั้นสามารถเปิด ley line ได้คูณสองได้สามครั้งต่อวันนะครับก็เลยแวะมาเก็บใบ อี เอ็กซ์ พี กันสักนิดหน่อยครับแป๊บๆเนี่ยก็ล่อซะหมดแล้วนะถึงแบบนั้นเองครับที่จะเก็บ ley line แถวนี้เนี่ยเพราะว่าแถวนี้เนี่ยมันเดินสะดวกดีครับ ley line มันจะอยู่ใกล้ๆกันก็เลยกะว่าจะกวาด ley line สามสี่ ที่แถวๆนี้เอาไว้แหละครับดีนะไม่ว่าจะเป็นเซตดีลุกเวนตีอายากะไรเดนนะครับทีมนี้เนี่ยก็เล่นค่อนข้างสนุกกันเลยทีเดียวแค่ไม่มีตัวฮิวเฉยๆครับเก็บ ley line ให้เรียบร้อยแล้วเราก็ไปต่อกันยาวๆกับ quest รายวันกันเลยก็ตีมอนปกตินี่แหละครับแต่ได้อายากะมาเนี่ยก็ทำให้เรานั้นเดินไม่ค่อยจะเหมือนเดิมนะครับมุดมุดโผล่ๆอยู่นั่นแหละเออาอะไรก็มุดพื้นเออาอะไรก็มุดพื้นครับพอเจอขั้นบันไดทีนึงก็อ่าหน้าแหกเลยจะต้องจอดครับมันไวๆนะเอาเป็นอย่างนี้ละกันเวลาเดินในทางราบเนี่ยผมรู้สึกว่าใช้อายากะเนี่ยมุดลงไปเนี่ยน่าจะเป็นการที่เดินไวกว่าครับเอาเป็นว่า quest รายวันเนี่ยก็พาเราไปยังภูเขาน้ำแข็งเลยครับทำ quest เพิ่มความอบอุ่นนะครับเพื่อหาน้องภูตน้อยนะครับให้ชายคนนี้สักเล็กน้อยรวมไปถึงไปตีหมูครับเลยผ่าน quest รายวันมาได้แวะทำอาหารกันอีกสักนิดหนึ่งครับให้พอมีข้าวมีปลากินบ้างนะอาหารเนี่ยขาดแคลนเหลือเกินสงสัยจะต้องมีสัก part หนึ่งครับที่เรานั้นจะต้องกลายเป็นแดจังกึมกันแล้วล่ะตามหาสูตรอาหารแล้วก็นั่งไล่ทำอาหารกันครับโดยที่เราท่านเองนะครับก็จะมุ่งหน้าไปทำการฟาร์มในส่วนของบอสที่เอาไว้อัพของของอายากาต่อครับซึ่งระหว่างทางนั้นก็จะมีพวกมอนมารผจญเนี่ยแหละครับมาขวางทางกันสักเล็กน้อยนะแม่ก็ขอจัดการสักหน่อยนะไอ้เจ้าเครื่องจักรพวกนี้แต่เวลาน้องอายากาบินเนี่ยรู้สึกมันวาวาวิววิวแปลกๆชอบกลนะครับพยายามอย่าก้มต่ำแล้วกันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเวลาเราจะเดินไปบนน้ำหรืออะไรก็ตามเนี่ยใช้อายากะเนี่ยครับโอ้โหเรียกได้ว่าเฮอเป็นอย่างมากนะแวะตีโรนินกันสักเล็กน้อยครับพวกซามูไรพวกนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีของอัพที่จำเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกปอกดาบอะไรพวกนี้ครับเอามาอัพตัวละครก็ได้นะดังนั้นเนี่ยพวกซามูไรนั่นเองนะครับเราจำเป็นจะต้องเก็บนั่นเองแล้วเรานะก็ใช้ Electoplasm นั้น warp ขึ้นไปด้านบนเลยสิครับสวัสดีครับบอสสวัสดีไอ้หนูวันนี้จะเอาอะไรล่ะเอาของอัพแกไงมาเริ่มเลยเอาจริงๆนะผมเนี่ยไม่ได้สู้บอสตัวนี้บ่อยมากนะครับก็เลยจับทางไม่ค่อยได้ก็คือถ้ามีจงหลีเนี่ยถ้าเกิดเหมือน ไอ ดี ที่แล้วนะครับก็คงเข้าไปบวกตรงๆแบบไม่คิดอะไรเลยนะครับแต่พอไม่ค่อยได้ตีแล้วก็ไม่ค่อยได้รู้ pattern มันนะครับก็ตีมั่วๆบ้างเรียกได้ว่าช่วงหนึ่งเนี่ยมันก็เสกลูกน้องออกมาครับนั่นแหละความหายนะกว่าจะจัดการให้เลือดน้องเหลือครึ่งหลอดได้เนี่ยก็เอาซะเลือดตาแทบกระเด็นกันเลยทีเดียวตัวแบกก็คือเบนเด่นเลยครับฮิวแล้วฮิวอีกฮิวแล้วฮิวอีกนะเพราะเรานั้นเนี่ยก็เป็นสายลุยนะครับ เอ อาร์ ก็จะตี เอ อาร์ ก็จะตีอย่างเดียวไม่ค่อยจะหลบสักเท่าไหร่ครับอีกคนหนึ่งที่แบกพอสมควรนะครับก็คือเวนตีที่สามารถ boost damage มาให้เราได้เยอะกับพอสมควรเลยล่ะครับเรียกได้ว่าก็เจอเซตนี้เข้าไปลุงก็ตายหน้าแหกกันเลยสิครับไอ้เจ้าลูกบากเอ้ยหลานหลานจะทำอะไรลุงน่ะก็ฟันลุงยังไงล่ะลุงน่ะไม่ยอมตายหรอกนะนี่นะหนึ่งแปะนะฮะก็เรียบร้อยนะครับฟาร์มของมาได้แต่รู้สึกว่าก็ยังเหลืออีกเยอะครับแต่นึกขึ้นได้ครับว่าเรานั้นยังไม่ได้ลองเล่นตัวอายากาศในโหมดทดลองเล่นเลยก็ไปกดเล่นกันสักนิดหน่อยครับส่อง artifact เขาสักนิดหนึ่งนะแหมก็ดูดาบซะก่อนเอาดาบห้าดาวมาเล่นมันก็แรงสิครับจังหวะนี้พูดไปพูดมาเนี่ยก็อยากได้ดาบเลยนะครับออกจากดันทดลองเล่นมาแล้วอ้าวลืมไปนะครับว่าอยู่กับบอสเนี่ยก็ตีกันต่อติดๆเลยดีนะว่าเรซินเหลือครับรอบนี้เนี่ยก็เริ่มมอง pattern ของตัวบอสออกแล้วนะว่าบอสเนี่ยจะทำการโจมตีเป็น step ยังไงเราก็เลยทำการโจมตีนิดๆหน่อยๆให้พอหอมปากหอมคอครับพยายามอย่าไปรอตอนบอสมันอ่อนแอนะเพราะเวลาเราจัดการลูกน้องเนี่ยผมรู้สึกว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเปลือง skill ของผมเลยผมก็ใส่ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตอนแรกเลยสิครับแบบไม่มีกักนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยก็ยังแอบติดใจอยู่นะว่าเอหรือว่าใช้ ulti ตอนบอสมันอ่อนแอดีวะก็ยังจับ pattern ได้ไม่ถูกนะครับจนในที่สุดแล้วก็สามารถชนะมาได้เป็นไงล่ะลุงหน้าแหกไปเลยใช่ไหมล่ะจนในที่สุดเนี่ยของนะครับของบอสที่จะอัพอายากาศเนี่ยก็ครบแล้วครับแต่ที่ไม่ครบก็คือซากุระครับรวมไปถึงปอกดาบนั่นเองแอบขอดู map แป๊บหนึ่งนะครับว่ามอนรวมไปถึงซากุระมันมีอยู่ที่ไหนบ้างวะเอาวะเริ่มเก็บซากุระกันก่อนเลยก็ไล่เก็บไปสิครับตั้งแต่ในเมืองอินาซึมะลามเรื่อยๆครับเอางี้ก่อนนะครับรอบ map กันเลยทีเดียวทั้ง map ในส่วนของอินาซึมะศาลเจ้าต่างๆหรือจะเป็นพวกดันที่เรานะเคยไปปลดล็อกด้านล่างนั่นเองครับแต่คือลิซ่าเอ้ยเวลาเจ๊แกปีนต้นไม้ปีนภูเขาเนี่ยอย่าเปิดเสียงดังเลยนะเนี่ยอ่ะเนี่ยไม่เชื่อลองไปฟัง แม่ก็ฟังดูสิครับซึ่งถ้าเกิดพ่อได้ยินเนี่ยก็คงเข้ามาทุบหลังแล้วถามว่าเฮ้ทำอะไรเนี่ยไอ้หนุ่มแต่ที่ผมนะใช้ตัวของลิซ่าเนี่ยก็เป็นเพราะว่าไวดีครับไล่เก็บกันมันกันเลยทีเดียวนะครับแล้วต่อด้วยไล่ทยอยตีพวกมอนซามูไรโรนินต่างๆครับก่อนที่เรานั้นเองนะครับจะได้มือสนนิดนึงไปกดสุ่มดาบสองหรือสาม roll ครับถามว่าเกลือไหมไม่ครับไม่เหลือโว้ยเพชรเราเนี่ยไม่เหลือเลยครับได้ดาบสี่ดาวมาอันเดียวพอพอเลิกเลิกก่อนนะฮะก่อนที่เราจะอดใจไม่ไหวเก็บไว้เปิดคาซึฮะดีกว่าครับเป้าหมายตัวต่อไปของเรากันนะเพราะว่าเป็นทดลองเล่นมาเนี่ยถูกใจเป็นอย่างมากกลับไปครับของจนอายการนะครับเลเวลหกสิบกันเลยทีเดียวจัดแจงของดูของอัพพรสวรรค์ก่อนแล้วก็ไปกันต่อเลยครับกะว่าจะต้องไปหาของอัพให้อายากาต่อนั่นแหละครับก็เลยเป็นที่ดันน้ำแข็งนะเพราะว่าเรานั้นจะต้องไปหา artifact ต่างๆเนาะเมื่อเข้าดันไปก็เจอพวกสลามน้ำแข็งแล้วก็ Abyss Mage แหละครับก็ลุยกันสักพักใหญ่กันเลยสิครับหาเครื่องสวมใส่ให้น้องมาประทังชีวิตไว้ติดตัวกันบ้างนะก็ไล่อัพแหละครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ artifact หรือการเอาดาบ บี พี มาใส่ตอนนี้เนี่ยขอเอาดาบ บี พี มาใส่ก่อนนะครับผมแต่แอบเห็นคอมเมนต์อยู่นะว่าคอมเมนต์บอกว่าเฮ้พี่มันมีดาบของอินาซึมะขัดห้าเนี่ย damage อาจจะดีกว่านะครับรวมไปถึงมีฟื้นฟูด้วยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพิจารณากันเพิ่มเติมนะซึ่งสิ่งที่มันขาดเนี่ยก็ตามเดิมเลยครับไอ้พวกปอกดาบของซามูไรก็ยาวๆกันเลยสิครับหาทั่วอินาซึมะเลยครับบางตัวก็สู้ง่ายๆครับหลายตัวเนี่ยก็อยู่กันเป็นกลุ่มครับเอาเป็นว่ารีบๆฟาร์มกันหน่อยดีกว่าครับจนในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ได้เจอ quest ระหว่างทางที่แถวเกาะอินาซึมะครับเอ้ยลืมบอกไปนะครับตีซามูไรแถวนี้ง่ายดีนะครับใช้น้องอายากะมุดมุดโผล่เขาก็โดนแช่แข็งแล้วล่ะครับเพราะว่าแบบนี้เนี่ยมันฝนตกตลอดนะแม่นจะยิ่งกว่าพยากรณ์อากาศอีกครับจะว่าไปเนี่ยทำให้ฝนหยุดตกที่เกาะนี้มันทำยังไงวะเอาเป็นว่า quest ที่เราเจอเนี่ยมันเป็น quest ของเด็กคนหนึ่งครับที่พี่แกเนี่ยมาหาแร่สู้ชีวิตไงหาเงินหาเงินเราก็ไปเก็บแร่มาให้น้องแกสิครับเอากลายเป็นว่าอีเด็กคนนี้มันหลอกเราครับพอเลยจะขอแร่เพิ่มพักก่อนนะฮะค่อยมาทำทีหลังขี้เกียจโว้ยเรานั่นเองนะครับก็ทำการไปฟาร์มซามูไรต่อกันเรื่อยๆนะก่อนที่เรานั้นจะได้ตัดสินใจไปทำ quest ของเจ็ด chamber กันครับซึ่งผมนั้นก็แทบจะลืมเลยนะครับเนี่ยว่าเรานั้นจะต้องไปทำการเตรียมของอารมณ์อะไรเยอะแยะมากมายเพื่อทำการฟื้นฟูเจ็ด chamber กันบ้างเรานั้นเองนะครับจึงไปกับเฉินเหอยุนจินนะครับในการ craft หาของเครื่องอะไรสักอย่างนี่แหละครับเราเลยจำเป็นจะต้องไปหาวัตถุดิบแร่นะแถวแถวภูเขาเทียนเหงนั่นเองครับซึ่งในที่นี้นั่นเองยุนจินนะครับก็ได้เล่าตำนานของบริเวณภูเขาเทียนเหงนี่แหละครับว่าแต่ก่อนนั้นเองนะครับเคยมีปีศาจอะไรพวกนี้อยู่แถวนี้ครับได้ลุกล้ำคุกคามชาวบ้านนะครับเอาเด็กไปสังเวยจนเด็กคนหนึ่งนะครับได้ทำการลุกขึ้นมาต่อสู้กับอสูรตนนั้นและได้จัดการมันลงไปได้นะจากที่อ่านมานะจะประมาณนี้นะถูกผิดขออภัยด้วยเด้อโดยที่ยุนจินนั่นเองนะครับไม่รู้เลยแหละครับว่าตำนานนั้นมันก็คือเฉินเหอนั่นเองครับแต่ตอนนี้ไปหาแร่กันก่อนครับทำ quest ก่อนหาไปหามานะครับก็เจออยู่บริเวณซอกภูเขาอันนึงรวมไปถึงบริเวณยอดเขาอีกอันนึงครับเราเลยไปตามหาเบาะแสของแร่อีกตัวหนึ่งซึ่งอยู่บริเวณหมู่บ้านใกล้ๆนั่นเองครับเรานั้นก็ได้เจอกับลุงคนหนึ่งครับสวัสดีครับลุง
เอาเนยเน
มนูเทลล่าไม่ใช่นะฮะหยอกๆนะครับเออลุงนี่ไม่พูดกับเราซะงั้นนะครับอีลุงเนี่ยเหม่อเป็นอย่างมากนะครับก็เลยตั้งชื่อว่าลุงเหม่อแล้วกันจนเรานั้นนะครับก็ได้ไปหาเบาะแสแร่มาครับในหมู่บ้านจนได้รับรู้ว่าตำนานที่ยุนจินนั้นเคยเล่าแท้จริงแล้วมันคือเฉินเหอนั่นเองครับที่เธอนั้นได้ถูกพ่อของเธอผลักไสให้ต่อสู้กับปีศาจตามลำพังเนื่องจากพ่อของเธอเชื่อว่ามันเป็นชะตาของเธอนั่นเองครับเราเนี่ยไม่ได้รับรู้เรื่องราวนั่นเองนะครับเราก็เลยไปตามหาแร่อีกอันหนึ่งครับในบริเวณแอ่งน้ำใหญ่ครับซึ่งเรานะก็จะได้เจอพี่ยักษ์น้อยอย่างลุงเสี่ยวอยู่ตรงนี้อีกด้วยเหมือนพี่แกนั้นจะพูดถึงภัยพิบัติอะไรสักอย่างหนึ่งครับแถวป่าหินแก้นอยู่นั่นเองครับจนเรานั่นเองนะครับก็ได้เก็บแร่ตาม quest มาและทำการให้ตัวของช่างนั้นนะครับจัดการสร้างของที่เราต้องการมาครับซึ่งเมื่อไปถึงเจ็ด chamber แล้วเนี่ยเราก็ได้พบกับหนิงกวงครับรวมไปถึงยุนจินที่เป็นอาจารย์งิ้วนะการพูดคุยระหว่างยุนจินนะครับรวมไปถึงหนิงกวงแล้วเนี่ยมันจึงทำให้เธอนั้นสามารถแสดงงิ้วที่เจ็ด chamber แห่งใหม่แห่งนี้ได้ครับแต่เรื่องนั้นก็มันไม่จบง่ายๆครับเพราะว่าเปยโดนั้นก็ได้เดินมาครับแล้วก็บอกว่าทุกอย่างนั้นพร้อมแล้วเป็นไปตามสัญญาครับจนเผยให้เห็น cutscene นะครับว่าเจ็ด chamber นั้นได้ลอยขึ้นไปบนฟ้าแต่ทันใดทันเองนะครับก็ได้มีอสูรตนหนึ่งราวกับอสูรน้ำวนตัวเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำนะครับที่พี่แกเนี่ยน่าจะโดนแหกหัวจากเจ็ด chamber อันที่แล้วไปเป็นที่เรียบร้อยเฮ้ยสวัสดีไม่ได้เจอกันนานเลยนะอสูรน้ำวนใช่ไหมเรา
ไม่ใช่ฉันเป็นเมียของเขา
โอเครู้สึกว่าเมียของอสูรน้ำวนเนี่ยน่าจะต้องการน้ำผึ้งมะนาวซะหน่อยนะครับเอาเป็นว่าการสร้างเจ็ด chamber ครั้งนี้เนี่ยการสร้างช่วงนี้นะครับของหนิงกวงเนี่ยมันก็เป็นการเตรียมพร้อมในการรับมือของหนิงกวงครับที่ตัวอสูรตัวนี้เนี่ยจะโผล่มานั่นเองครับเธอนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าโชว์ skill เทพนะครับทำการยิงกระสุนหินจากเจ็ด chamber นะครับราวกับดาวตกเข้าใส่มังกรน้ำตัวนั้นกันเลยทีเดียวเช่นเดียวกับเคอชิงครับที่ทำการสั่งทหารเนี่ยในการโจมตีอีกด้วยพร้อมๆกับเรือรบของเป่ยโดล่ะครับที่ทำการโจมตีเหมือนกันแต่ทันใดนั้นเองนะครับไอ้เจ้ายักษ์ตัวนี้เนี่ยก็ตอบโต้ด้วยคลื่นสึนามิสูงจนน่ากลัวกันเลยทีเดียวล่ะครับเรานั่นเองเห็นท่าไม่ค่อยดีนะครับจึงกระโดดเข้าไปกาจะปิดเกตอาจารย์นะครับแต่ทว่าไม่สามารถต้านทานพลังของมันได้พุ่งกระเด็นติดหินไปเลยสิครับเฉินเหอนั้นก็ได้เข้ามารับเราเอาไว้ครับและการเดินทางร่วมกันของเรานั้นมันจึงทำให้เฉินเหอนั้นนึกถึงเรื่องเก่าๆที่พ่อของเธอนั้นเคยปล่อยให้มันเป็นชะตากรรมของเธอไปครับและนี่นะมันก็เป็นครั้งแรกของเธอที่เธอนั้นอยากจะใช้พลังเพื่อปกป้องคนอื่นนั่นเองนั่นมันจึงทำให้เธอนั้นได้ยืนเผชิญหน้ากับคลื่นยักษ์พร้อมกับปลดปล่อยพลังทั้งหมดของเธอเพื่อทำการแช่แข็งคลื่นยักษ์ราวกับฉากในวันพีซนะครับจนทุกคนนั้นเรียกได้ว่าอึ้งตะลึงเสียวกันไปเลยและทุกคนนั้นนะครับก็ได้ทำการบุกโจมตีอีกครั้งเช่นเดียวกับเฉินเหอนะครับที่ตามลงไปเตะไอ้เจ้ามังกรเนี่ยในใต้น้ำถามว่าตามไปเตะใครเป็นคนเตะเรานี่สิครับเรานั่นเองนะครับก็ได้ตีกับมังกรสามหัวอีกนะเรียกได้ว่าตีกันใต้น้ำเลยครับบอกเลยว่าลำบากลำบนมากแต่เจ๊เฉินเหอของเราก็แบกกันเต็มที่ครับสวัสดีพี่มังกร
ก็ใส่มาเลยสินักเดินทาง
ก็จัดให้สิครับได้เจอผัดเผ็ดงูทะเลกันสักหน่อยก็ใช้เฉินเหอตีกันไปเรื่อยๆครับดูสิครับหน้าเกือบแหกนะครับหมายถึงหน้าเรานะปากไม่ดีไงฮะสู้ไปสักพักหนึ่งนะครับก็สามารถเอาชนะพี่มังกรมาได้ครับมังกรตัวนั้นเนี่ยก็เลยหายไปครับตัวของเฉินเหอเองนะครับก็ได้รับการยอมรับจากเซียนว่าตัวของเธอนั้นเริ่มเข้าใจความเป็นมนุษย์มากขึ้นแล้วครับและน่าจะเหมาะกับสังคมมนุษย์นั่นเองนะจากที่ผมอ่านแล้วก็ถ้าเกิดไม่เข้าใจผิดหรือตีความออกมาไม่ผิดนะและซึ่งเธอเองนะครับก็ควรจะมีความสุขในฐานะมนุษย์คนหนึ่งอีกด้วย นั่นแหละครับก็ขอแวะเก็บแร่กันสักนิดนึงนะครับเพราะว่างกนั่นเองนะดันมาตั้งฐานตรงนี้ไงแล้วเรานั่นเองนะครับก็ไปดูโชว์งิ้วของยุนจินแหละครับที่บอกเล่าเรื่องราวของเฉินเหอที่บอกเลยนะครับว่าการแสดงงิ้วของ Genshin Impact ที่ผสมผสานวัฒนธรรมของจีนเข้าไปเนี่ยมันทำให้ cutscene เนี้ยออกมาดีมากๆเลยนะครับตัวของเฉินเหอนั้นถูกวาง story ออกมาได้ดีมากผ่านการเล่าของยุนจินนะครับที่ออกมาสวยงามมากเลยทีเดียวพร้อมกับเหตุการณ์การผจญภัยล่าสุดของเธอกับเราอีกด้วยครับและใน part นี้นั้นผมก็ต้องขอลาไปด้วยความประทับใจในการโชว์ครั้งนี้แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ